คาถาเสน่ห์หน้าหมา หัวใจหมาเข้าไส้ โอมอิติ ร่อหน้าหมา อิหมาร่อ ติอิ ติอิ ติร่อ โอมลอติสา หมาลอติ สวาหุม พุทโธหิงสิ โอมอิติปิโส อิติปิสัง ลึงคะกามลังคะวา กูจักขับพระยาราชสีห์ กูจักดับพระยาปุริศาส โอมสวาหุม